ซ่อมแอม Fanny อายุหลายปีแล้วล่ะ นะครับเพื่อนๆสภาพปลั๊กก็ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟเข้าเลยเลยครับ ไม่เกี่ยวกับสวิตช์เลยเนี่ย ไฟอะไรแดงๆดังไหมล่ะครับ แฟลชไดรฟ์มาเสียบลองดู อุ้ยอ่านด้วย เอาเดี๋ยวลองต่อสายลำโพงเข้านะครับยังไม่ได้ต่อสายลำโพง จุดต่อสายลำโพง แล้วก็เอา มาต่อจุดหนึ่งนี่เนาะ speaker หนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วหนึ่งสองมันก็น่าจะ ถึงกันนะนะแต่ว่าเราก็ต่อ ข้างขวามีข้างซ้ายนะครับนั่น ต่อแบบนี้เนาะ แล้วก็ ตัวนี้ jumper ก็ถูกต้องนะครับอยู่ in out นะถูกต้องนะครับ จะไปถอดออกนะนี่ถอดออกไม่ดังนะ นะครับถ้าสัญญาณเข้าก็จะมาจาก แหล่งอื่นก็จะมาจาก ดี วี ดี แล้วก็เทปนี่นะโอ้ตั้งแต่สมัยเทปเลยได้เพื่อนนะ เอาเริ่มเดินไปนะครับ ดังไหมล่ะ สายลำโพงเข้า เสียบปลั๊กมีเสียงดังป๊อกแป๊ก แฟลชไดรฟ์มาแล้ว ยังไม่มีเสียง เป็นเสียงแตก เป็นเสียงแตกแน่เพื่อนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมเสียงหล่อ เนื่องจากว่าเป็นหวัด เสียงแตกนะครับ ปิดไม่ได้อีก ฝาเครื่องออกมา ภายในเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ภาคขยายก็อยู่แผ่นนี้นะเพื่อนนะแผ่นนี้ เวลาจะซ่อมภาคขยายมันก็อยู่แผ่นนี้แหละ มีซิงค์ระบายความร้อนสังเกตง่ายๆคือมันมีซิงค์ระบายความร้อนแล้วก็ภาคขยายแน่ๆ เครื่องนี้ก็มีหม้อแปลงถึงสองลูกเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ปิดเปิดไม่ได้เลย โอ้ นะครับไม่มีปัญหาหรอกปิดเปิดไม่ได้ เสียงแตก เสียงแตก ซ่อมภาคขยายครับเพื่อน นี่มาดูว่าภาคขยายก็ใช้เบอร์อะไรนะครับ ดูสิ ต้องรื้อตัวนี้ออกมานะเพื่อซ่อมภาคขยายนะ เวลารื้อออกมาเวลาจะลอง อย่าลืมเสียบไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย ถ้าลืมเสียบก็ไม่ดังเลยนะเนี่ยนะครับ ดำเนินการซ่อมภาคขยายมาดูว่า ทรานซิสเตอร์ เบอร์อะไรนะ เพื่อนๆครับ ก็รื้อออกมาเลยก็ซ่อมได้ ด้านล่างของวงจรครับ โอ้โห อุ้ย โอ้ โอ้แล้วก็เบอร์อะไรล่ะครับ ดูหน่อยนะ เป็น เอ็น พี เอ็น ล้วนๆเลยนะเพื่อนเป็นเบอร์ ดี เจ็ดหนึ่งแปด ครับ ก็คือเอา เอ็น พี เอ็น ละกันนะครับ อ่า channel นี้ใช้ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด channel นี้ใช้ หนึ่ง ดี เจ็ดหนึ่งแปด มานะครับที่จริงแล้วมันก็ความหมายก็เดียวกันละนะถึงเนาะ โอ้ มี อาร์ ไหม้ด้วยนี่ ก็ซ่อมตามปกตินั่นแหละครับก็ดูทรานซิสเตอร์มีขาดหรือไม่ครับนะ ตัวนี้เขาไม่ใช้ R จำกัดกระแสทางด้านขา E เนี่ยนะ ไม่มีเลยนะ โอ้ โอ้ R อะไร R ที่ขา B นะ ตัวนี้ไม่มีนะ อ่ะก็การซ่อมก็คือวัดดูทรานซิสเตอร์แล้วก็ตัวไดมันนั่นแหละนะเพื่อนๆนะ เนี่ย ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวไดเนี่ยพวกเนี้ย แล้วก็ตัวนี้มี R ไหมด้วย R ไหมนี่ก็ดูดูจากข้างที่มันไม่ได้เป็นไรเนี่ยครับ ก็ดูเปรียบเทียบกันได้ โอ้ ปัดฝุ่นออกทำความสะอาดมันจะได้เห็นง่ายๆนะครับเพื่อนๆดำเนินไปนะครับ เสียงแตกทั้งสองข้างเลย ฉะนั้นนี้เนี่ย ได้ทำการเปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ไงนะเพื่อน ตัวที่มันดำนะ เออดังเลยดังแล้วนั่นนี่ นี่นี่ นี่นี่เปลี่ยนออก นะครับ ฉะนั้นนี้นะ ซ่อมทีละข้างซ่อมทีละ channel นะเพื่อน นี่ดังนะ
เดี๋ยวนี้ขั้นว่าเพียงใช้ลำเงินไหลนอนกระมุงยา
แต่ว่าอีกข้างยังเสียงแตกอยู่ครับเพื่อน
บ่ยอมนั้นให้อา
ฟังอีกข้าง
ชูน้องก็บ่คอง
นี่ไง อ่า หนึ่ง channel เสร็จไปแล้วอีก channel หนึ่งทีนี้ อ่าเรามาดูกันว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนละทีนี้ นะตัวนี้ R นะเพื่อน R นะ R มันดำนะเพื่อนดำแล้วมันขาดอีกต่างหากนะเพื่อนเนี่ย อ้าว ข้างนี้นะทีนี้อ่าข้างนี้ดังแล้วนะเนี่ยทีนี้นะ ต้นนี่วัดดูทรานซิสเตอร์ตัวนี้ขาดนะเพื่อน นะครับตัวนี้มันดีอยู่ ตัวนี้ขาด เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ดูใส่ดู รีบมากรีบมาก เอาใส่ใส่ใส่ ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปดังเลยเพื่อนดังเลย ดังทั้งสองข้างนะเนี่ย
บ่มีหรือสิให้ดอกได้
โอ้ไม่แตกแล้ว
ไปจำนำปัดไปลำนั่นเด้นะสิตุงหยังละนอน้อง
อ่าใช้งานได้นะครับมันดังแล้ว อ่ะทีนี้ ก็จะดู แตกไหมเออ ต่อดีไหมนะครับ ต่อดีไหม ล้างให้สะอาด ปัดฝุ่นให้สะอาดบัดกีเข้าไป นะครับ แล้วทีนี้ก็จะประกอบตัวนี้เข้าไปก่อน มันดังแล้ว